บาร์เซโลนาสร้างปรากฏการณ์สำคัญในศึกชิงแชมป์ลาลีกาด้วยการพลิกสถานการณ์จากที่ตามหลัง 2 ประตู กลับมาคว้าชัยชนะเหนือแอตเลติโกมาดริดถึงถิ่นเมโทรโปลิตาโน 4-2 ชัยชนะครั้งนี้ส่งให้บาร์เซโลนาขึ้นนำจ่าฝูงลาลีกาโดยมีคะแนนเท่ากับเรอัลมาดริดแต่ประตูได้เสียดีกว่า และยังแข่งน้อยกว่า 1 เกม ในขณะที่แอตมาดริดรั้งอันดับ 3 ตามหลังจ่าฝูง 4 คะแนน และแข่งมากกว่า 1 เกม ดิเอโก ซิเมโอเน่ กุนซือแอตเลติโกมาดริดส่งผู้เล่นลงสนามในระบบ 4-4-2 2 คู่หน้าฮูเลียน อันวาเรส และอองตวนกริสมัน คู่กลางใช้โรดริโก เดอปอน และปาบลบาริออส ฝั่งซ้ายซามูเอล ลิโน ฝั่งขวาจูเลียโน ซิเมโอเน่ ฮันซี่ ฟลิก กุนซือบาร์เซโลนา ส่งผู้เล่นลงสนามในระบบ 4-2-3-1 ศูนย์หน้าตัวเป้า โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ 3 ประสานในแนวรุก รามิน ยามาน ดานี่ โอนโม และราฟินยา ในเกมนี้ เริ่มต้นเกมด้วยความดุดันของบาร์เซโลนา ทั้งเลวานดอฟสกี้และยามาน ต่างก็เกือบทำประตูได้ในครึ่งแรก แต่เป็นอันวาเรสที่ฉวยโอกาสทองทำประตูขึ้นนำให้เจ้าบ้านได้ก่อน จากการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของกริสมันและซิเมโอเน่ จากจังหวะที่กริสมันเปิดบอลเรียดโค้งเข้าเขตโทษอย่างแม่นยำให้ซิเมโอเน่ที่รออยู่ และซิเมโอเน่แต่บอลคืนให้กับอันวาเรสที่ยืนอยู่โล่งๆบริเวณจุดโทษ และอันวาเรสก็ไม่พลาดที่จะแปบอลเข้าไปตรงตาข่ายอย่างง่ายดาย จบครึ่งแรกแอตมาดริดออกนำไปก่อน1-0 ในครึ่งหลัง เต็มไปด้วยความตึงเครียดของทัพบาร์ซ่า และยามานก็มาพลาดโอกาสทองไปอีกครั้ง หลังจากนั้นแอตมาดริดส่งสล็อตลงมาเป็นตัวสำรองแทนอันวาเรส และเขาก็แผลงฤทธิ์ทำประตูให้แอตมาดริดนำห่าง2-0 ในนาทีที่ 70 จากการจ่ายบอลที่ชาญฉลาดของกัลลาเกอร์ หลังจากนั้นมาร์ติเนสวางบอลยาวให้เลวานดอฟสกี้ปลดล็อกทำประตูตีไข่แตกได้ในอีก 2 นาทีต่อมา ช่วง 20 นาทีสุดท้ายเต็มไปด้วยความดุเดือด และเฟอร์รานโตเรสก็โหม่งบอลตามมาตีเสมอจากลูกครอสของราฟินญาในนาทีที่ 78 หลังจากนั้นยามานก็แก้ตัวจากความผิดพลาดก่อนหน้านี้ได้สำเร็จ ด้วยการยิงประตูสุดสวยในนาทีที่ 90+2 จากลูกปั่นโค้งจากนอกกรอบเขตโทษข้ามแนวรับของแอตมาดริดและผ่านมือยานโอบลักเข้าไปอย่างเฉียบคม ก่อนที่เฟอร์รานโตเรสจะปิดท้ายประตูที่ 2 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีที่ 90+8 พาบาร์เซโลนาขึ้นนำเป็นจ่าฝูงลาลีกาได้สำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจตลอด 65 นาทีแรกของเกมนี้ แอตเลติโกมาดริดแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในด้านร่างกายที่เหนือกว่าบาร์ซ่าอย่างชัดเจน พวกเขาตัดโอกาสการขึ้นเกมจากแดนกลางของทีมเยือนได้ตลอด หลังจากที่เปากูบาซี่พยายามจ่ายบอลทะลุลายหลายครั้งให้ดานี่โอนโมและเปดรี ซึ่งเป็นจุดที่บาร์ซ่าพยายามที่จะสร้างโอกาสจากกองกลางของพวกเขา นอกจากนั้นแอตมาดริดได้เล่นงานทางฝั่งขวาของบาร์เซโลนาหลายครั้งในครึ่งแรก รวมถึงจังหวะที่ได้ประตูแรกของพวกเขาด้วยเมื่อชูกุนเด้ดันสูงขึ้นไปสนับสนุนยามาน แอตมาดริดทำแบบนั้นอีกครั้งในนาทีที่ 70 โดยอาศัยการจ่ายบอลที่ชาญฉลาดของกริสมัน และจบลงด้วยประตูของสล็อต เมื่อบอลตามหลังฮันซี่ฟลิกและลูกทีมของเขารู้สึกหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด และความหงุดหงิดนั้นยังปรากฏให้เห็นเมื่อมาร์ติเนสพยายามพาบอลขึ้นสูงไปในแดนของแอตมาดริด เขาแสดงท่าทางไม่พอใจ เมื่อต้องการให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งขึ้นมาช่วยซ้อนทางด้านซ้าย แต่ไม่มีใครวิ่งทำทางขึ้นมาเลย เขาจึงตัดสินใจเปิดบอลข้ามไปให้เลวานดอฟสกี้ควบคุมบอลและวอลเล่เข้าไปตุงตาข่าย หลังจากนั้นไม่นานตเรสก็โหม่งประตูตีเสมอได้ในอีก 6 นาทีต่อมา ในช่วงเวลาเพียงแค่ 8 นาที เกมเต็มไปด้วยความตึงเครียดและกลยุทธ์ต่างๆ พังทลายลง ทำให้เกิดความวุ่นวายแบบที่บาซ่ามักจะทำได้ดีกว่า จำนวนการจ่ายบอลผิดพลาดการจับบอลที่หนักเกินไป และการเข้าปะทะที่รุนแรงเพิ่มขึ้น แม้แต่ผู้เล่นที่ไว้ใจได้ก็ยังทำผิดพลาด เมื่อสกอร์เสมอกันทั้งสองทีมต่างพยายามทำประตูชัยทำให้เกมยิ่งวุ่นวายขึ้นไปอีก ดูเหมือนว่าจะเหมาะสมแล้วที่เกมจะตัดสินด้วยช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายด้วยเหมือนกัน บาซ่าพยายามโหมบุกอย่างหนัก และส่งผู้เล่นเข้าไปในกรอบเขตโทษจำนวนมาก ก่อนที่เปดี้จะจ่ายบอลตัดไปให้ยามานที่ยิงจากระยะไกล บอลฉลับเปลี่ยนทางอย่างน่าเหลือเชื่อ และลอยข้ามยานโอบลักผู้รักษาประตูเข้าไปตุงตาข่าย หากพิจารณาถึงตัวนักเตะของบาร์เซโลนา ลามินยามานยังคงสร้างอิมแพกในเกมรุกให้กับทีมได้อยู่เสมอ เขาสัมผัสบอลมากถึง 89 ครั้ง และสร้างโอกาสยิงประตูมากถึง 4 ครั้ง และด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม ยามานมีสถิติการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้มากที่สุดในเกมนี้อยู่ที่ 6 ครั้ง และยังได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้อีกด้วย หากพิจารณาถึงตัวนักเตะของแอตเลติโกมาดริด เมื่อดิเอโก ซิเมโอเน่ตัดสินใจเปลี่ยนตัวอันวาเรสออกในนาทีที่ 60 คงไม่มีใครแปลกใจที่อเล็กซานเดอร์ ซอลอตถูกส่งลงสนามมาแทนที่ เพราะนี่คือตัวโจ๊กเกอร์ที่มักทำประตูบาร์เซโลนาได้เสมอ ตลอดฤดูกาลนี้ สลอตถูกเปลี่ยนตัวลงสนามเจอกับบาร์เซโลนามาแล้วถึง 3 ครั้ง และทุกครั้งเขาก็สามารถทำประตูได้ ทั้งในลาลีกาและโคปาเดลเรย์ที่ผ่านมา ทั้งสองประตูมาจากแท็กติกของแอตมาดริดที่เจาะทะลุแนวรับสูงของบาร์ซ่าก่อนจะเปิดบอลให้สลอดโขกหรือยิงประตู และในเกมนี้เป็นครั้งที่ 3 เมื่อกัลลาเกอร์หลุดเข้าไปในพื้นที่ว่างหลังแนวรับ และเปิดบอลให้ศูนย์หน้าร่างยักษ์จบสกอร์ บาร์ซ่าพยายามประท้วงเรื่องแฮนด์บอลของเดอปอนในช่วงก่อนหน้านั้น แต่ผู้ตัดสินก็ปล่อยให้ประตูเป็นไปตามเดิม ประตูในเกมนี้ทำให้สล็อตยิงไปแล้ว 6 ประตูจาก 8 เกมที่พบกับบาร์ซ่า โดยเขายังเคยทำประตูใส่บาร์ซ่าได้ในสมัยที่เล่นให้กับเรอัลโซเซียดาดและบียาร์เรอัลด้วย น่าเสียดายสำหรับแอตเลติโกที่สัมผัสแห่งเวทมนต์ของสล็อตหายไปในช่วงท้ายเกม หลังจากบาร์ซ่าตีเสมอเป็น 2-2 เขาก็หลุดเดี่ยวอีกครั้ง แต่กลับแปลบอลออกข้างไปอย่างน่าผิดหวังจากบริเวณกรอบเขตโทษ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าอยู่แล้วด้วย หากมาดูสถิติหลังเกม แอตเลติโกมาดริดครองบอลอยู่ที่ 34% บาร์เซโลนาครองบอล 66% แอตเลติโกมาดริดสร้างโอกาสยิงประตูรวม 7 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 2 ครั้ง ในขณะที่บาร์เซโลนาสร้างโอกาสยิงประตู 13 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 6 ครั้ง ภาพรวมในแมตช์นี้ แอตมาดริดเน้นการโจมตีจากทางฝั่งซ้ายเป็นหลัก พวกเขาเน้นการยิงไกล และใช้การวางบอลยาวในการโจมตี การทำประตูได้ก่อน ทำให้พวกเขาสามารถสร้างความกดดันให้กับบาร์ซ่าได้อย่างมาก อย่างไรก็ตามการเสียการครองบอลและข้อผิดพลาดส่วนบุคคลยังคงมีให้เห็น ซึ่งหากพวกเขาลดข้อผิดพลาดในเกมรับได้ ก็จะช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ในขณะที่บาร์เซโลนาใช้การโจมตีจากพื้นที่ทั้งสองฝั่ง พวกเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูที่หลากหลาย ทั้งการใช้ทักษะเฉพาะตัว และการจ่ายบอลทะลุช่อง บวกกับความเฉียบคมในการจบสกอร์ พวกเขาสามารถครองบอลได้เหนือคู่แข่ง และต่อบอลสั้นได้อย่างแม่นยำ ชัดเจนว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และยากที่จะรับมือโดยเฉพาะการยิงไกล และการเจาะเกมริมเส้นที่ล้วนเป็นอาวุธที่น่ากลัวของบาร์ซ่า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ